ครับ
เนี่ยม่าก็ดู
ไปก็ร้อยท่อนะครับ ท่อทองแดงสองหุ่นนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็เดินน้ำยากัน
มือช่างหนูฮะร้อยครับ
เนี่ย
ครับ
เห็นไหม
ร้อยจะสอดเข้ารางแล้วนะครับ
มันต้องมีอะไรที่มาที่ไปของเขานั่นแหละ
อืม อ่ะดันมาเลยครับ
ไม่สวมไม่ได้เดี๋ยว
อืมช่างโนนะครับช่างโน
ไม่ใช่เพราะว่าเดี๋ยว
ตอนนี้เขาทำงูลอยน้ำอยู่นะครับ
ตอนเย็นเดี๋ยวมันทำตัวตอนเย็น
ข้อสี่ผลก่อนจะร้อย ท่อยางนะครับก็พันเทปกันนะครับกันฝุ่นกันอะไรครับ ก็ อ่ะพี่เมย์ดึงไป ตรงๆไปกันครับกิ้งนะครับนี่ทางนี้ให้ กิ้งออกนะครับ ท่อใหม่ก็ง่ายหน่อยนะครับ จะดัดท่าไหนก็ได้นะครับ ท่อเก่ามันจะแข็งตัวนะครับ ท่อใหม่ก็ยิ้มยิ้มยิ้มครับ ยิ้มสู้ท่อใหม่นี่ โอเคมาแล้ว ช่างโนร้อย ร้อยนี่เลย ร้อยท่อ ยางเลยครับ สี่หุ่นนะครับสี่หุ่น อันใหญ่อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ร้อยมาสี่ห้าเส้นนะครับเท่าเมื่อกี้ครับ ช่างเมย์ ร้อยเข้านะครับ ง่ายเลยนะครับ เปิดเลยนะครับเราเล่นไม่ต่อเลยนะครับ
ใช่อะที่คุณจะมาทำตัวอย่างเงี้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับโอ้ คล่องมากเลยนะครับ อย่างรวดเร็วมากนะครับ
เขียนมันไม่เคย
พอสังเขปนะครับ ปื๊ดเลยนะครับเอาละ ครับตอนนี้เราก็ใส่รางไปแล้วนะครับไอ้ใส่ท่อไปแล้วนะครับ
ใส่ลังเลย
<laughs> สับสนแล้วสับสนแล้ว ร้อยคร่าวๆนะครับ อ่ะเจ้าหนูร้อยสายไฟครับ
เฮ้ย มันแอบฉีดดาวีดอฟเหรอ น้ำหอมจะส้มอ่ะ
ต่อไปก็
มันเสื้อ
ร้อยสายไฟนะครับ
ไหนแช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ที เอส ดับเบิลยูสองเอ้ย
โอ้ส้มตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้อยู่ในตู้นานแล้วไปดูดมเสื้อมันนู่นเสื้อ
หนึ่งคูณสองห้านะครับร้อยเป็น ไปเลี้ยงคอมเพรสเซอร์นะครับ
ถ้าดาวีดอฟส้มยุบนะ
โอ้โห
ไฟร้อนนะครับ
กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงใครจะใช้นะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะแย่ให้
ผู้ชายก็ใช้ได้
ช่างเมย์ก็ได้
เฮ้ยส้มบนหัวส้มไปอาบน้ำดีกว่าแม่
อ่ะ ครับ นี่ค่อยต่อที่หลังนะครับ อ่ะส่งมาครับส่งมาเรื่อยๆครับก็คงจะร้อยไปนู่นแหละครับ นี่ก็ล็อกข้องอนะครับงอฉากนะครับ ร้อยสายมา ทีนี้ก็กด รางนะครับกดด้วยการบีบนะครับบีบล็อกนะครับเข้าไปฝานะครับฝาล็อก นี่ก็จะตัดใส่ลำบากอีกทีนะครับ คร่าวๆนะครับคร่าวๆตามที่เราตัดไว้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ครับนี่เราก็ดัดโค้งขึ้นไปนี่ งอขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ก็พันเทปเทาเก็บงานนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอสังเขปนะครับ ทีนี้ต้องหลบประตูนะครับจะเลท อยู่ให้ตึงนะครับ เราพันไปโน่นนะครับเอาละครับแค่นิดเดียวครับ พอแล้ว ครับตอนนี้เราก็ เติมมาประมาณนี้นะครับ ทางเมย์ก็ใส่ฝาครอบนะครับ ใส่ครอบต่อตรง ทีนี้ก็จะยึดแคมิเนียมขึ้นไปนะครับ นี่เราก็จะเจาะทะลุนะครับ เจาะทะลุขึ้นตรงนี้นะครับไปข้างบน